Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับพี่ถึง Firstone อีกครั้งนะครับใน Excel Shot รายการที่สอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาทีนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการทำการซอสข้อมูลในแนวนอนนะครับ จากปกติที่เราทำการซอสกันเนาะพี่จะไม่ลงรายละเอียดกับแนวตั้งนะครับ ก็คือสมมติว่าพี่ต้องการจะซอสในส่วนของประเภทสินค้านะครับ ตอนนี้มันจะมีของใช้น้ำดื่มแล้วก็ขนมใช่ไหมครับ พี่จะซอสให้มันเรียงลำดับตามนั้นเนาะเราก็จะใช้วิธีการคลุมข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Data นะครับ แล้วก็มาที่ Sort นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตรงนี้ครับ เราจะซอสตามประเภทใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นคำว่าประเภทนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะสามารถซอสข้อมูลเป็นขนมของใช้ แล้วก็น้ำดื่มให้มันเรียงลำดับตามนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับ ถ้าข้อมูลมันมาเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะนะครับ เราต้องการจะซอสข้อมูลเอาของใช้น้ำดื่มแล้วก็ขนมเนี่ยให้ทำการเรียงกันเหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลมันอยู่ในแนวนอนนะครับ วิธีการนะครับให้เราทำการคลุมข้อมูลนะครับคลุมเฉพาะเนื้อหาของข้อมูลเนาะไม่ต้องคลุมตารางแล้วกันนะครับปุ๊บพอคลุมเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Data เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Sort นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ Option นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันซอสจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นซอสจากซ้ายไปขวานะครับ ก็ให้มากดตรง Sort left to right นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเลือกตรง Sort by นะครับ มันจะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลเราจะมีอยู่ที่บรรทัด 5 6 7 8 9 10 นะครับ ตรงในส่วนที่ให้เราเลือกก็จะมี 5 6 7 8 9 10 เหมือนกันนะครับ เราก็มาดูว่าประเภทของเรามันอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้บรรทัดของเราเนี่ยอยู่ที่บรรทัดที่ 8 แล้วก็มาเลือกที่ 8 เสร็จแล้วเราจะซอสจาก A ถึง Z นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการซอสเนาะ เอาขนมมารวมกันเนาะ ของใช้นะครับ แล้วก็น้ำดื่มก็จะมาเรียงกันแบบนี้ง่าย ๆ แบบนี้เนาะ ทีนี้นะครับ หากเราต้องการจะเปลี่ยนล่ะนะครับ เอาน้ำดื่มมาไว้ด้านหน้านะครับ เอาขนมไว้ตรงกลาง เอาของใช้ไว้ด้านหลังนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ คลุมข้อมูลนะครับ คลุมข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Data ครับ แล้วก็มาที่ Sort เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ จาก row 8นะครับ เดิมจะ A ถึง Z นะครับ เราก็จะเปลี่ยนโดยคลิกตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ Custom List แล้วเราก็มาพิมพ์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเราพิมพ์คำว่าน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มนะครับ แล้วก็ใส่คอมมาครับ แล้วก็ขนมนะครับ ใส่คอมมาแล้วก็ของใช้แล้วเราก็กด add ได้เลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเรากด add เสร็จแล้วเนาะ มันจะมาขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ พอดีพี่ทำไว้ก่อนแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนาะเราก็กดโอเคปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะมาโชว์ว่ามันจะเรียงตามนี้ที่เรากำหนดไว้ก็คือน้ำดื่มขนมและของใช้นะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ น้ำดื่มก็จะมาอยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ขนมนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะตามด้วยของใช้นะครับ ก็สำหรับการซอสแนวนอนจะง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ หากน้องๆชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
It sound right, boy.